ขอเลย
น้องเฮงทำอะไรครับ
ขอทุเรียน
สุกยังครับเสียงนี้
สุกแล้ว
สุกแล้วเอาให้เพื่อนๆฟังหน่อยสุกเป็นยังไงเคาะหน่อย โอ้สุกจริงๆด้วยครับเพื่อนๆอ่ะจับดีๆระวังน้ำนะ ยกขึ้นหน่อย โอ้ เกือบสามกิโลนะครับลูกนี้ จัดมาจาก
อันนี้สุกแล้วครับ
จันทบุรี
อันสุกแล้ว
สุกแล้วเดี๋ยวผ่าก่อน
นี่มันต้องเคาะทางนี้เนี่ย
ผ่าเสร็จนะครับอ่าน้องเฮงโชว์หน่อยหน้าตาเป็นยังไง ผ่าเสร็จแล้วนะครับ ภูใหญ่มากนะครับ
อันนี้เล็ก
หมอนทองจังหวัดจันทบุรีอ่าน้องเฮงกินโชว์เพื่อนหน่อย หิวจะตายอยู่แล้ว เต็มคาเบล น้องอุ่นอร่อยไหม โอเค ครับผมสวัสดีครับ
อร่อย